สวัสดีครับผมพิรัตน์พฤกษาอินดี้นะครับ วันนี้นะครับ พี่จะมารีวิว ชาจากเซเว่นครับผมนี่ครับ ยี่ห้อนี้เลยนะครับ ยี่ห้อ Justdrink ครับผม เป็นชาที่ผลิตจากไต้หวันนะครับผม ตอนนี้เราไม่ต้องบินไปถึงต่างประเทศนะครับ เราก็สามารถหากินได้นะครับ มีขายทุกเซเว่นนะครับผม ขวดละ 35 บาท พี่น้องท่านใดสนใจก็ลองไปหาทานได้นะครับ เดี๋ยวพี่จะลองมาชิมนะครับ ว่ารสชาติเป็นไง เดี๋ยวมาลองกันเลยครับ นี่ครับผม แกะขวดมาแล้วนะครับผม ด้านในก็จะมีน้ำชานะครับ รสชาตินะครับ สัมผัสแรกนะครับ เข้มข้นมากครับผม หอมชานะครับ รู้สึกประทับใจเลยครับผมตั้งแต่แรกที่แรกชิมนะครับผม อร่อยมาก ไม่ผิดหวังนะครับ กับราคา 35 บาท สีสันอาจจะดูแบบจืดชืดนะครับ แต่รสชาติประทับใจครับผม ยังไงก็อย่าลืมไปหาซื้อทานกันนะครับ มาแล้วนะครับ ชา Justdrink นะครับ ชาไต้หวันจากเซเว่น สำหรับวันนี้สวัสดีครับ